อืมแล้วก็เรื่องคุณสันธนะ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับอะไรต่างๆที่ทองหล่อนะนะครับที่ทองหล่อเนี่ยเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ปรากฏว่าอะไร ทองหล่อสั่ง ทุกสถานบริการเปิดได้แค่เที่ยงคืนใครที่ไม่มีใบอนุญาต นะครับเจ๊งกันยับเมื่อเมื่อคืนนี้ตะกี้ผมโทรไปแถวแถวทองหล่ออ่าคุยกับ เอฟ ซี ตำรวจเขาบอกคืนนี้ก็น่าจะต้องปิดเหมือนเดิมทองหล่อก็หลังเที่ยงคืนก็เงียบ นะครับเพราะว่าไอ้ผับสถานบริการแถวทองหล่อเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่มีใบอนุญาต พอไม่มีใบอนุญาตมันไม่ใช่เขตโซนนิ่งมันก็เปิดได้แค่เที่ยงคืนเพราะนั้นหลังเที่ยงคืนก็เงียบ วันนี้ก็อีกหนึ่งวัน นะครับอีกหนึ่งวันที่มันจะต้องเงียบ นะครับเงียบเป็นวันที่สองนะฮะก็เพราะว่าคุณสันธนะเขาไม่พอใจเขาไปแจ้งความหลังจากเขาโดนจับก็เอาคืนเห็นได้ข่าวว่าจะจะโดนสั่งปิดสองวันติด นะครับอ่า อ่านะครับ นะครับนะ อ่าได้ข่าวได้ข่าวว่าวันนี้อาจจะปิดอีกวันแต่หลังจากนั้น มันมีข่าวในทางลับว่าน่าจะตกลงกันได้เราก็ไม่รู้ว่าไปตกลงกับใคร นะครับนะเราไม่รู้ว่าตกลงกับใครแต่เขาบอกว่าตกลงกันได้คราวนี้ตกลงกันเนี่ยมันต้องเสียตังค์เสียอะไรต้องจ่ายค่าคุ้มครองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบอ่านะฮะเข้าใจฮะ อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าทองหล่อหลังเที่ยงคืนวันนี้ก็ยังเงียบอยู่เพราะว่าคุณสันทนาแกไม่พอใจแต่หลังจากนั้นถ้าตกลงกันได้มันก็เปิดต่อแต่เราไม่รู้ว่าจะต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรกันหรือเปล่านะครับดูนะ นะไม่รู้ว่าของฟรีในโลกนี้มีหรือเปล่า อ่านะครับอ่านะฮะ นะครับก็ไม่รู้อะไรยังไงกัน นะเออนะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับได้ทราบกันนะครับว่าทองหล่อก็เงียบคือเอ่อสถานบริการที่ทองหล่อเนี่ย มันส่วนใหญ่ไม่มีใบอนุญาต นะครับเขารู้กันมานานพอไม่มีใบอนุญาตเนี่ยใครอยากจะเปิดเกินเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันต้องจ่ายตังค์ นะครับนะ เอฟ ซี ตำรวจผมบอกว่าจ่ายตังค์แต่เราไม่รู้ว่าจ่ายให้ใครหลังจากเที่ยงคืนเนี่ยเป็นรายเดือนรายอะไรไป นะมีเดือนละแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่ร้านใหญ่ร้านเล็กก็ฝากท่านนายกไปดูแลหน่อย ท่านนายกไปดูที่ว่าทำไมมันสถานบริการพวกนี้มันต้องจ่ายตังค์นะครับอ่านะครับนะ เอ่อต้องต้องไปดูที่ว่าทำไมมันต้องจ่ายตังค์จ่ายอะไรต่างๆนะฮะนายกไปดูนะมีรัฐมนตรีไหนดูแลเรื่องท่องเที่ยวอะไรต่างๆไปดูที่ทำไมไม่ออกใบอนุญาตให้เขาไปเลยนะครับออกใบอนุญาตไปถ้าพอมีใบอนุญาต นะครับมีใบอนุญาตแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับสามารถเปิดได้ตีสี่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกใบอนุญาตปุ๊บมันก็ต้องไม่ต้องโดนรีดไถดีไหม นะครับเออนะเข้าใจนะ นะนะถ้าแก้ปัญหาได้เนี่ยมันระบบรีดไถก็จบไปทั่วประเทศก็ให้เขาเปิดถึงเช้าไปเลยตีสี่หมดทุกรายเพราะฉะนั้นใครจะไปไถเขาก็ยาก นะครับนะเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจก็เลยต้องจ่ายใต้โต๊ะสวยเซยหลายท้องที่นะนะครับเยอะแยะมากมายพี่น้องครับนะครับพี่น้องคิดยังไง นะครับจุกรูนะนะครับเดือนเดือนไม่รู้เท่าไหร่นะอืม จุกรูจุกรูนะฮะ ให้เปิดถึงเช้าไปเลยจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์จ่ายอะไรต่างนะนะครับนะผมว่า นะเรื่องที่ทองหล่อเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับนะก็ดูต่อไปนะครับว่าอะไรเป็นไงนะ เออนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เออ อืมนะครับมีอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะนะครับอืม มีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับพี่น้องครับเอาดูสิ ใครอยากอ่า อืม อนุญาตไม่ได้ ไม่ใช่ safe zone อ่านะครับอ๋อไม่ได้ อ่าไม่ใช่ safe zone ก็ในเมื่ออนุญาตไม่ได้แล้วจะให้เปิดทำไมนะครับมันก็ผิดกฎหมายนะครับฝากท่านนายกไปดูสิมันเป็นยังไงอะไรไงนะฝากพรรคประชาชนฝากรังสิมันต์โรมไปดูที่แถวทองหล่อเนี่ยมันมันเปิดไม่ได้ไม่ใช่โซนนิ่งเนี่ย นะครับแล้วยังไงมันยังยังเปิดได้เป็นไงเขาจ่ายเงินให้ใครอะไรไงต่างๆเนี่ยต้องใช้บริการพรรคส้มลองไปดูนะ อ่านะครับมีใบอนุญาตก็ไถเหมือนเดิมครับเป็นสันดานของเจ้าหน้าที่บางคนครับอ๋อ แหมนี่คนนี้เขารู้ดีนะไม่รู้เขาเป็นเจ้าของผับหรือเปล่าก็รู้นะมีใบอนุญาตก็ไถเหมือนเดิมอ๋อ ทำไมเขาทำอะไรเขาไถนามาก่อนแล้วไง นะเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ส่วนไหนที่ชอบไถนะ นะส่วนใหญ่ไถเนี่ยก็ใช้กับการไถนานะจุกรูพี่น้องว่าไงครับ คดียอมความคดีฉ้อโกงยอมความได้ครับฉ้อโกงยอมความได้ถ้าตกลงกันได้ก็จบไปนะครับนะถ้าตกลงกันได้ก็จบนะครับนะคดีความผิดต่อส่วนตัวถ้าตกลงกันได้ก็ไม่มีอะไรจบนะครับ เอ่อจุกรู อ่านะครับโควต้าสลากทำไมเงียบไป บางคนทำไมมีโควต้าสลากคือการเกี่ยวกับเรื่องการโกงสลากเนี่ยมันหาหลักฐานยาก ดังนั้นไอ้คนที่มันโกงสลากบอกเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาเพราะอะไรมันส่งมอบกันแบบสดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรอะไรหลักฐานจะไม่ถึงมาหรอกไอ้พวกนี้เพราะไอ้พวกนี้เป็นพวกสีเทา การเมืองก็เทาข้าราชการก็เทาอินฟูก็เทาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้โควต้าสลากจะไปเอาหลักฐานอะไรไปยังมัน นะครับเพราะว่าเรามันลักษณะมันส่งมอบกันเงินสดนะ นะครับอะไรต่างๆไม่มีหลักฐานสัญญงสัญญา พวกนี้มันมันฉลาดนะครับพี่เดถูกหวยไม่ได้ซื้อครับผมไม่ค่อยชอบเล่นหวย นะครับไม่ชอบเล่นหวยนะครับนะไม่ชอบเล่นอะไรกันนะชอบอ่านหนังสือชอบทำงานนะครับเอ่อนะฮะฉลาดแต่ฉลาดในทางที่ผิดอ๋อนะครับนะครับพวกนี้มันวางแผนนะ นะเวลาใครใครไปตั้งคำถามเอามีโควต้าสลากไหมมันไม่ตอบหรอกเอาหลักฐานมา เอาหลักฐานมากล่าวหา มาตั้งคำถามผม ว่าผมมีสลากไหมนะนะครับตั้งคำถามมันมันบอกกล่าวหามันคนพวกนี้มันก็จะแบบชอบข่มขู่แต่ฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะนะครับสังคมก็รู้ว่าดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าเป็นคนซื่อ นะครับต้องให้เรียกเจ้าของผับทั้งหลายมาให้ข้อมูลที่กรรมาธิการนะครับอ่านะครับนี่คุณอาร์ตต้องเรียกมาที่กรรมาธิการครับ เจ้าของผับในท้องที่ทองหล่อมาพบคุณรังสิมันต์โรมประธานกรรมาธิการจะรู้เลยนะครับ ร้านใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหบานแล้วครับมีรายชื่อครับ นะครับนะมันมันไงมันเปิดไม่ได้หรอกแต่ละมันต้องจ่ายแต่ไม่รู้จ่ายให้ใคร นะครับอ่ พี่เดชชอบซื้อหุ้นไหมไม่ชอบครับ ผมชอบฝากตังค์ใช้ชีวิตเรียบเรียบ ไม่ต้องการอะไรที่เขาเรียกอะไร passive income อะไรไม่ต้องการมีบ้านมีตึกมีคอนโดไม่เคยให้เช่า นะครับปล่อยทิ้งร้างแล้วก็ให้ลูกน้องอยู่ไม่เคยเก็บเงินเก็บอะไร นะครับเพราะว่าผมไม่ชีวิตสบายสบายตกเย็นก็นั่งกินไวน์ไวน์หมดก็เดี๋ยวก็มีพรรคพวกเขาก็จัดมาให้ นะครับนะซื้อเองก็น้อยนะครับไปข้างนอกก็ มีพรรคพวกเขาดูแลให้นะครับมีมีคนดูแล นะผมก็คล้ายๆเหมือนผู้กำกับมีคนดูแลนะครับนะนะฮะก็ไปไหนมาไหนก็มีคนดูแลเดี๋ยววันจันทร์ก็มีคนดูแลวันอังคารก็ดูแลออกไปข้างนอกไปไป กินข้งกินข้าวกินไวน์กันนัดพรรคพวกไว้แล้ว ดูแลสองวันติดกัน นะครับจุกรูอ่า อ่ะ นะครับเนี่ยเขาบอกหลักฐานจะเอาจากไหนแล้วมันไม่มีไอ้พวกเนี้ย นะรถก็ไม่ใช่ของมันบ้านก็ไม่ใช่ของมันเมียก็ของชาวบ้าน อะไรต่างๆไม่ใช่ของมันเลยมูลนิธิก็ไม่ใช่ของมัน ไม่มีอะไรของมันเลยทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะดำเนินคดีอะไรกับคนพวกนี้ไม่มีอะไรมันมีแต่ตัว นะ เออวันๆมันก็ท้าเลยเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาทั้งวัน นะครับนะคนพวกนี้นะไม่รู้จะพูดยังไง เออนี่ครับเขาบอกอะไรเนี่ยด่วนครับนะสามสิบเจ็ดนาทีเขาบอกรายงานจากภูเก็ตนะ ตำรวจบุกทลายโกดังพัสดุเถื่อนลวงส่งของเก็บเงินปลายทางกลางเมืองภูเก็ตอืมนะครับ เนี่ยทลายโกดังพัสดุเถื่อนลวงส่งของเก็บเงินปลายทางกลางเมืองภูเก็ตโอ้โหเนี่ยมันสารพัดเนี่ยนะ สารพัดขอบคุณคุณพิสิทธิ์หรือคุณหลิวนะบริษัทต้นคิดดีรับเหมาก่อสร้างแชร์ไปให้ขอบคุณครับ นะครับนี่มันสารพัดเนี่ย เออ อืมนะครับ นะครับนี่อะไรครับอ่านะครับมีแต่เรื่องคุณสันธนะเนี่ยคืนนี้ก็ทองหล่อก็ลำบาก แต่ก็ฝากทางรัฐบาลท่านนายกนะครับคุณรังสิมันต์โรมก็ลอง นะครับเรียกผู้กำกับทองหล่อไปไปเรียกสันธนะไป นะครับ <coughs> มีการจ่ายส่วยจริงไหม นะครับเนี่ยการมาที่การ มั่นคงเนี่ยเรียกผู้กำกับทองหล่อเรียกสันธนะไปพบสิ ตกลงว่าท้องที่นี้มีการเปิดอะไรไหมสถานบริการเกินเวลาไหมนะครับนะน่าปฏิบัติหน้าที่ไหมผมว่าดีนะเรียกมานะนะครับก็รังสิมันต์โรมก็เรียกมานะครับลองดูนะ <coughs> มีอะไรกันบ้างนะครับอืม นะครับมีอะไรครับอืม อืมนะครับนี่ก็รายงานข่าวต่างประเทศนะเขาบอกว่าโพลสื่อดังญี่ปุ่นสะท้อนญี่ปุ่นยุคใหม่ไม่กลัวจีน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยญี่ปุ่นป้องกันตนเองถ้าจีนโจมตีไต้หวันนะครับเออนะ นะครับแล้วก็อะไรนี้แถม หกสิบจุดสี่ หนุนนายกหญิงญี่ปุ่นเติมงบกลาโหมนี่ครับนะญี่ปุ่นไม่สนใจจีนนะ นะครับบอกว่าถ้าจีนถล่มไต้หวันอ่าญี่ปุ่นพร้อมช่วยเพราะกระทบต่อความมั่นคงของญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคยเป็นมหาอำนาจมาเก่งกว่าจีนเยอะแยะสมัยโบราณจีนเขาก็โดนญี่ปุ่นบุกยึด นะครับเพราะฉะนั้นนี่จีนก็ไม่เอ่อญี่ปุ่นก็ไม่กลัวหรอก นะประเทศก็อาจจะเล็กกว่าแต่ก็เป็นมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยีสติปัญญาอะไรญี่ปุ่นนี่ระดับต้นๆของโลก นะ เขาไม่สนใจเขาบอกว่าถ้าจีนบุกไต้หวันนะญี่ปุ่นจะช่วย นะครับเขาไม่กลัวยิ่งนายกผู้หญิงคนใหม่นี่แกเป็นคนน่ารัก นะครับน่ารักนะนายกคนใหม่น่ารักนะแกไม่สนใจอะ เออนะครับมีอะไรบ้าง อืมอืม นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะอืม นะครับเขาบอกดราม่าอู่ซ่อมรถสุดแสบรับซ่อมรับฝากรับขายก่อนแอบยกเลิกทะเบียน ส่งรถลูกค้าไปขายต่างประเทศผู้เสียหายพุ่งสี่สิบรายเสียหายเกือบร้อยล้านอุ้ยนะครับนี่นะนี่รายงานข่าวนะ ใครจะเอารถไปซ่อมไปรับฝากขายอะไรต่างระวังนะโดนยกเลิกทะเบียนเอารถไปขายต่างประเทศ อู่รถชื่อดังย่านปทุมธานีถูกกล่าวหาหลอกให้ลูกค้าวางเงินมัดจำหลายแสนอ้างว่าจะซ่อมฟื้นฟูหรือขายรถให้สุดท้ายไม่ซ่อมเอารถไปขายหมดเลย โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย นะครับเออนะนะครับน่ากลัวนะเดี๋ยวนี้เอารถไปซ่อมไปซ่อมอะไรก็ต้องระวังนะฟังรายการพี่เดไว้ใครมีข้อมูลอะไรมิจฉาชีพอะไรที่เตือนภัยนะส่งมาให้พี่เดได้นะ ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งกรุงเทพ นะครับนะหนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งกรุงเทพแค่นี้ก็ถึงแล้ว นะครับถึงเลยนะมีอะไรต่างๆที่น่าสนใจนะ นะครับอืมนะครับส่งมานะครับรายการเราก็เป็นรายการที่แบบนะครับเอ่อเตือนภัยใครมีข้อมูลเตือนภัยส่งมาเราจะช่วยกันเตือนภัย นะครับภัยมันเยอะอืมนะครับนะ เอ่อนี่ครับสี่นาที พรรคภูมิใจไทยไม่เคยกลัวการชี้แจง